ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอผมเรียกชื่อไม่ค่อยถูก ทินทับบัณฑิตอู้อะไรดอก
ชาติชาติเจริญทรัพย์
<laughs> ช่องผมแบบสนุกเฮฮาปาร์ตี้
ครับผม
ครับอยู่กับชายบ้านนาครับผมก็มาพบกับยูทูบเบอร์ดังครับ
เอ้ารถสตาร์ทเองเหรอ
เท่าแก่เข้าไปสตาร์ท
อ๋อเดี๋ยว
วันนี้ก็มารับตัวเจ้า SDLG
กลับบ้านแล้วไอ้เบียร์
กลับบ้านครับแหม มาทำงานไม่กี่ชั่วโมงก็ได้กลับแล้ว
ไปโอ้ย
เออนี่ครับ
ไม่ได้เข้าไปถ่ายปุ๊บได้เวลาลูกสาวเลิกเรียนนะ ก็เลยบอก
โอ้ย เดี๋ยวเราจะ เดินไปยอกับป๋าชาติหน่อยหนึ่ง ครับสวัสดีครับอยู่กับชาติเจริญทรัพย์ครับผม <laughs> เอารถมาทำงานอะไรไม่กี่ชั่วโมงก็จะเอากลับแล้ว
โอ้ ไอ้โซ่
เร็วแรงไว
ใช่เร็วแรงทะลุนรก
เดี๋ยวหมวกมี
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินรังนกไหม
ไม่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 รังนกนี่กินไม่ได้
มีมีลูกด้วย
รังนก
อ้าวไทยบ้านนากินรังนกหน่อย
ไม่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 
เฮ้ยมีลูกยังอยู่เลย
โอ้ยส่งเรื่องของเขาไป
มันอยู่ในรถ รถฟุโซ่เลย เอาแล้วใครล่ะ ใครมารับ
ไหนเสียสุรัตน์
ฮะ
เสียสุรัตน์เสียสุรัตน์รู้จักไหม
สุรัตน์ไหน
นี่ เสียสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์อ่ะ
โอ้
เสร็จแล้วครับมารับตัวกลับบ้านแล้วครับเจ้า SDLG
เอาแล้วไม่ได้ไปหาพี่วงอ่ะ
โอ้ไปแล้วก็นุ่ยไปมาเมื่อกี้ จะว่าจะจับแขนทำไม โอ้ย เดี๋ยว
ฮะ
นี่ครับ
ถ่ายถ่ายรถ ถ่ายเลยถ่ายเลย
นี่ครับนี่ครับ
ถ่ายเลยอ่ะ
อ่ะ เขาให้มาอันเดียวบ่
อ๋ออยากได้นี่
อยากได้อยากได้
อ๋อเดี๋ยวให้
หมวกอะ
อยู่ในรถอันหนึ่ง
วันนี้ครับมาดู
อยู่ในรถนี้
นี่เสื้อนี่คอยมาสองปีแล้วนะ
เสื้อนะ
อ่า
เสื้อหมดแล้ว
นานเห็นไหม
ชาตินำมาทำอะไร
บอกว่าจะให้จะให้
เอาเอามาถล่มตอยาง
ไหนไหนอะขุดตรงไหนอะ
นู่น นู่นน่ะไอ้โล่งๆนั่นน่ะ
ไม่ไม่เป็นเป็นเป็นที่ของใคร
ของ
ต่อยางครับ
พ่อ
แล้วเขาจะทำอะไรเขาจะปลูกอ้อยหรือจะดำนาหรือจะหว่านข้าวจะปลูกมัน
ปลูกมัน
ปลูกมันอะไรดูแม่โคด
ได้
โอ้
ปลูกมันห้านาที
เอออ่ะห้านาทีแล้วก็ถอนออก
ใช่
อ่าไม่ต้อง
มันสิบนาทีไม่ปลูก ปลูกมันห้านาที
<laughs> เออปลูกปุ๊บถอนออกเลยได้ห้านาทีเออ <laughs> ก็คุยเล่นคุยสนุกกันกับ ป๋าชาตินะครับผม
เออเล่นน้ำไหม
อ่ะ ก็ไปวิ่งกับผมมา
เดี๋ยวเดี๋ยวรับงานเดี๋ยวโจ้รับงานเลย
อ๋อจะทำงานวะอ่ะ
แล้วเจ็ดสิบแล้วเอาฮิตาชิไปลง
ก็
ตอนแรกจะจะมันลงมันไม่ได้เนาะ
ตอนเย็น ทำไมอ่ะ
จะเอาตัวนี้ลงมันไม่ได้อันตราย
โอ้ยไม่ได้อันตรายเดี๋ยวระบบไฟฟงไฟฟ้าอะไรเขาแรงขึ้นมา <laughs> จังเลย
เดี๋ยวมันจะวุบไปเลยนะเดี๋ยว
วุบที่ไหนเมื่อกี้ก็ทิมทิมดูก่อน
ก็ดูดิ
โอ้แต่มันอันตรายเลยใช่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 
ใช่ต้องเอาคันน้อยมา
นั่นแหละ โอ้ป่าชิด
เสียเสียติ้นจะไหน
นู่น
คุยราคายัง
อยู่
จะถ่ายไป เออพูดหลายๆท่านครับตรงนี้
นี่ครับ
ก็ นี้
จะกลับไปลงหน้างานโทหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผม
ครับ ชื่อดังของบ้านนอนครับ
ก็ไม่มีที่ไปเนาะ
ไทยของเรา
อ่ะ
เอาคันนี้มา
เจตินก็ไปนั่นอยู่
ต่อยาง ต่อยางครับแต่เรามาไม่ทัน
เออแจ๋ว
โอ้เราไปเข้าที่เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวไหล
<laughs> เจ๊ โอ้ตาชาติโอ้ ไม่ไหวเลย
พี่วงอยู่ไหนพี่วง
พี่วงอยู่นิคม
ตอนนี้นะ
นั่นแหละ
เอาไหนออกไปสังขบุรีนะ
ไอตอนแรกไปแต่ ตอนนี้ไม่ไปมาวนรถกลับมาอยู่ตรง
ตรา
ไอสนามกีฬานิคม
นอนนั่นแหละ
นอนอยู่นั่นแหละ
โอ้ เดี๋ยวซื้อไอ้
เมื่อเมื่อเช้าไปแล้ว
ซุปเปอร์แมนมาให้
นั่นแหละ
นอนอยู่ไหน
นี่ <laughs> เอ๊ะ <laughs> ฮะ
ใครจะขึ้นเลย
เอาเสียแหละ
นี่ แต่เราจะกลับแกดันมาให้รับงานตรงนี้นะ เลยมีทำ ให้รับงานที่นี่ว่าง
ตรงนี้เป็นเขตที่มีช้างป่าลงมาครับ
จะให้เขาขึ้นเดี๋ยวจะขึ้น ขึ้นมาขึ้นมา
โปรดระวังช้างป่า ของจริงนะครับ แจ้งครับเจ้าหน้าที่อสหรืออาสาครับ
มาถึงมารับตัวเจ้า SDLG ครับ ก็ เกี่ยงกันขึ้นนะ จะให้ชายบ้านนาขึ้นชายบ้านนาก็ไม่ขึ้น เสียตินก็ไม่ขึ้นอ่ะก็เลยจัดไป
คือเจ้า SDLG ครับ
คนขับขึ้นเองเลย มา
และทักษะ ของ อาจารย์อะไรครับอาจารย์โจ้ ชื่ออาจารย์อะไร
อะไร
คนขับ
โจโจ
อาจารย์โจ้ครับ
โจ
อาจารย์
ทำงานเทศบาลปัญญาวัฒน์
อ๋อ
วันนี้ลางานมา ขุด ต่อยูคาของเจ้าของ
ครับ สวยๆใหม่ๆ
อันนี้ก็จะย้ายไปลงทีมงานโทหนึ่ง
ยังตรงอีก กลับไปโทษหนึ่งครับ
ครับ ครับ
พี่ชายบ้านนาบอกโทษหนึ่งอ้าวเจตินจะขับเอง
ก็ไม่ไม่ไม่กล้า ที่จะให้
น้องขับ
ใช่
อ่าให้เจตินขับแทนครับ
ก็เลยเซตินขับขึ้น
เจตินก็มีฝีมือเรื่องนี้บอกเขาขับเก่งหรอก
ครับครับครับ
อ๋อ
ก็จะให้ผมขึ้นแต่ผมบอกว่า
อ๋อ ได้
<laughs> ผมก็เลยนี่แหละนี่แหละคนขับเป็นกันหมดทุกคนมันเป็นอย่างนี้แหละ
พี่ชายบ้านนาถือว่าเป็น คนหนึ่งที่เป็น
เออ
คนขับรถขุดที่มีขับรถขุดครับ แต่ตอนนี้แย่งกันไม่ขับแล้วครับเนี่ย
<laughs> เกี่ยงกันแล้ว
เถียงกันแล้วเถียงกันแล้วครับมีแต่มืออาชีพครับไม่มีเด็กน้อยมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
อืม
มาดูฝั่งนี้ครับเรามาดูคนละฝั่งนะ คนละฝั่ง
ไปเลยชนไปเลยไปอีก อัดไปอีกปรึบเลยอ่ะถอยไปอีก อ่า ก็ขึ้นแบบนิ่มๆครับ นู่นเขาใช้อะไรนู่นน่ะ เศรษฐรัตน์ นู่นอะไรอ่ะอะไรอะไรอ่ะ เขาใช้โดรนบินถ่ายแล้วนั่นน่ะเห็นไหมน่ะ <laughs>
สุดยอดครับ
อืม
ยูทูบเบอร์ชื่อดังเขามีอุปกรณ์เยอะ
มีโดรน
มีโดรนนะครับ พวกเราใช้มือถือครับ โดรนไปเดี๋ยวโอ้โหเนาะ ใช่
ครับ
เขาต้องหาซื้อนี่ได้
<laughs>
บินขายเขา
ครับ ไม่แพง
เพื่อสร้างอรรถรสในการดูเนาะ
มันมันไม่แพงแต่มันอยู่ที่เราบังคับ
อืม
ครับอยู่อยู่ที่เราบังคับว่าจะให้มันนิ่งหรือเปล่า
เนี่ย ถือว่านิ่งครับรถที่นิ่งก็คือนี่ฮะ ธรรมดาครับแต่ว่า คนถ่ายเยอะขึ้นไม่ถนัดนะครับเอาต้องมาดูครับ ขึ้นเลยครับ กับเจ้า เอส ดี แอล จี ครับขึ้น จะเริ่มสวยๆ จะกลับมาหน้างานอีกรอบหนึ่งครับผมหน้างานที่โทหนึ่งครับผม ผมต้องออกมาฟาดบ้างนะ มันออกมาจากตัวถังฟาด เบาๆเลยพี่เบาๆ ค่อยๆขยับมาครับ ต้องปลอดภัยไว้ก่อนครับผม ไม่เสี่ยงนะครับอันนี้ ค่อยเป็นค่อยไปได้ก็อย่าเสี่ยงครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ไปเลยลูกพี่ไปเลย
ว้าว
เลย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
มาเล
ไม่ได้ครับอ่ะเฮ้ยทำไมมันเนี่ย
ย
หมุนมันเดิมอ๋อมันโยกอยู่ อย่าจะทำเสียวครับผมเสียวไม่ลงง่ายเลยครับ
ยกขึ้น
อ่านี่ไง มีคนบอกตำแหน่ง มีคนช่วย control ลูกขาครับลูกขาแต่เป็นอาจารย์ชายครับ
มา <laughs>
อ่าเดี๋ยวฟาดเพิ่ม
เฮ้ย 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 เอก เอก เอกมาอีกหน่อยหนึ่ง เนี่ยตรงนี้พอดี เย้ ยังจะเล่นอีก
อาจารย์ชายแล้วครับ
<laughs> โอ้มันบันเบียดไปฝั่งนู้นเกิน อ่า
ระวังระวังครับ
เอก โอ้ ไปหน้าเอกไปหน้ากระเดิบไปโน่น
เพราะว่าทางออกไปก็ถือว่าอันตรายครับ
ไปครับนี่นี่นี่
ว่า
ครับหลับคลิปนี้ครับไปไปบิดไปนู้น
พอยัง
บิดไปนู้นอีกหน่อยนึง
ไม่ผมให้กินทางนี้เยอะกว่า
อ๋องั้นพอแล้ว ครับหลับคลิปนี้ก็จบเองนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม อ๋อ
อย่างนี้ครับเดี๋ยว
ชอบเล่นอยู่
เดี๋ยวเก็บมือคือจบครับถือว่าจบเสร็จสิ้นภารกิจขึ้นรถเทรลเลอร์ของเสียตินโทนหนึ่งครับนะ อ่ะยังไม่ยอมอีกครับอ๋อ
อ่า
เรียบร้อยยัง
อ่าเสร็จภารกิจครับผมสวัสดีครับ
เรียบร้อยครับ ยินเอ็ก